ไปห้องพนักงาน และนาฬิกาในแต่อะไรวะเนี่ย เออ นี่งานกะดึกเอ้ย ไฟฉาย เอา เออ เราต้องทำอะไร ไปที่ห้องพนักงาน โอ้ ไม่ใช่ห้องพนักงาน ปิดปิดประตูด้วย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ห้องพนักงาน นี่จะห้องพนักงาน เอานาฬิกาใน มันคือเทปครับน้อง ไปที่เคาน์เตอร์และรับอุปกรณ์เพื่อเก็บสล็อตสต็อก เออ สต็อก สล็อตก็มาวะน้อง อ่า คือเรามาที่ตรงนี้ปุ๊บ เราต้องเอาอันนี้ อันนี้ไปเติม โอเค เราแบกกล่องขึ้นมา กล่องไก่แช่แข็ง อ๋อ ไก่แช่แข็ง เติมตรงไหนครับ ตรงไหน นี่ไก่แช่แข็ง ใส่ใส่ใส่ เอออยากรู้ว่าไก่สมัยนี้แม่งอัดกล่องด้วยเหรอวะ อันนี้ถั่ว เออ ถั่ว ถั่ว อันแบบถั่วกระป๋อง เออ คิดในแง่ดีนะ ฮะ อ๋อ นี่ไงเนี่ย มันเติมเติมเติม อันนี้คือน้ำ น้ำต้องอยู่ในตู้แช่เย็น นี่เหรอ อันนี้มิลส์ นี่น้ำดื่มชูกำลังดูทรง น้ำ เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ป้ายประกาศจับเหรอ คือ คือแบบ เฮ้ย รูบิฮะ รูสีขาวอยู่กับสีเหลืองเหรอวะ เฮ้ย เชี่ย ลูกอม ไม่ใช่ เรา เรา ถั่ว ถั่ว ไม่ใช่ เออ น้ำ น้ำ นี่น้ำ เนี่ย กล่อง อ่านว่าอะไรไม่รู้ ไม่ช่างมัน เรา อันนี้มันฝรั่ง มันฝรั่งอยู่ตรงไหนครับ มันฝรั่ง เอาจริงๆ อันนี้เหมือนตาถั่วมันมองไม่เห็นเลยเว้ย มองไม่เห็นมันฝรั่ง ฮะ มันฝรั่งไว้ไหนล่ะ อ๋อ มันฝรั่งนี่คืออะไร เนี่ยมันฝรั่ง อุ้ย โรบอท มันฝรั่งรถ รถ <laughs> มันฝรั่งรถ แบ็คเฮล เออเออไปไปไป เราเพื่อปรับปรุงชั้น อันนี้คือลูกอม ลูกอมตรงนี้ นี่นี่ลูกอม ลูกอม นี่ ช็อกโกแลต Roblox มัน เอ้ยอันนี้นี่หยิบ magazine ฮะ นิตยสารก็ตรงนี้หยิบ magazine จุดจุดจุดอะไรอะไร ครับ รับไม้กวาด จากห้องพัสดุ ใครใครอันนี้คือผมเดินแล้วผมเหยียบ เหยียบแบบ เหยียบพื้นทรายจากอุ้ยชัว ไงตะกี้เราอ่านแค่ตาหลอนก็ได้ตาหลอนตามัวตาภาคมัวตะลองมังตะแหลงแมงสมิงสมิง เราเราเอาไม้เขาเขาอาจจะบอกว่าไม้กวาดก็ได้ตอน ห้าส่วนหกไม่เขียนว่าหนึ่งส่วนห้าอันนี้ห้าส่วนหก อ๋อไม่ได้เล่นครับน้องไม่ได้เล่นใจเย็นๆผมไม่ได้เล่นครับน้อง เออ ตรงนี้จะแบบตอนนี้คือแบบผมต้องมาทำงานกะดึกไงไม่ไม่ใช่อะไรครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์กินข้าวนะเพื่อนไม่รักตอนเช้า แล้วมาทำงานกะดึกไง แบบ เราเราโดนบูลลี่ไงว่าเราเป็นสมัยแมงสมัยกุ้งสมองกังกังกัง เราเลยต้องแบบจุดจุดจุดนาน่ะมันจะมีมันจะมีตัวอะไรมาฆ่ากูแน่นอนรอดูรอดู เห็นไหมเห็นในมือไหม มันเป็นไม้ มันสามารถฟาดได้ก็จริงอ่ะแต่มันฟาดไม่ได้หรอก เฮ้ยอย่าจุดจุดจุดนานไม่เอา ปั๊มพลังงานน้ำมันของลูกค้า ให้เราไปไปปั๊มน้ำให้อะนะ จะมีใครมาหล่อย ฆ่าไหม อันนี้รถคุณใช่ไหมครับ ปั๊มน้ำมันแมกกาซีน โอเคก็เลยเข้าไป มีมาคันเดียวพอครับไม่เอาไม่เอาผมไม่รับผมไม่รับ มาคันเดียวทำความสะอาดห้องสวน ห้องส้วมเออห้องสวน <laughs> งงเลยห้องสวนนะห้องอะไรวะ มันจะมีผีมันจะมีผี เดี๋ยวผมแบบผมต้องมันทำทำคลิปไง เลยแบบผมเลยต้องจำเป็นที่จะแบบต้องมองเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ได้ช็อตเด็ดไงผมเลยต้องมองก่อน เฮ้ย น่าออกไปปุ๊บจะเจอ ผมไม่เจอมันไม่กล้าไงมันไม่กล้ากับผมไงเพราะว่าผมมันตึง อุ้ยเหี้ยไม่ มา มาดิ มาดิ อ้าว มันกลัวผมนี่หว่า แต่จุดจุดนานครับ แบบผีมันกลัวผมไงตอนนี้แบบ ผมยืนหนึ่งอยู่เออ แล้วก็จุดจุดจุดนานซะด้วยไง ไอ้เราก็ว้าวุ่นเลยเพราะมันจุดจุดจุดโน้ตให้กับตัวเองดีขึ้น อะไรวะ อะไรเพื่อนไม่รักเหรอ เอ้า เพื่อนไม่รักก็ต้องโน้ตให้กับตัวเองดีขึ้น จุดจุดจุดอีกแล้ว มันนานไปไหมเพื่อน ไอ้เราก็ว้าวุ่นเลย เกมจะได้เล่นจบในแป๊บเดียว แต่เราต้องมานั่งรอ อุ้ย อู้ ตกใจยิ่งกว่าผีก็ตกใจไอ้ ตกใจยิ่งกว่าผีอีกโอ้ยเพื่อนใจเย็นๆครับ ตรงนี้ ตรงนี้ดีดมา มาปะนี่ไปเลือกซื้ออะไรดูขโมยเหรอเอาไม่ขโมย คุยกับ สวัสดี คุณเป็นยังไงบ้าง โอ้ย เรา เราทักทายลูกค้าไง อ่ะ กดต่อ นิตยสารฮอต ฮอตลองอันได้ อ๋อ ฮอตสองอันได้โปรด โอเค น่าจะเป็น เจ็ดจุดหก อ่า เจ็ดจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ เอาล่ะ ไปเลย จะบอกว่าไม่จ่ายตังค์นะ ไม่จ่ายตังค์ต่อยนะ หยอกนะ อ๋อ รวบรวม เดี๋ยวทอนให้ เดี๋ยวทอนให้เพื่อน ขอบคุณลาก่อนอ๋อฮะอะไรอะไรมันจะขับรถตามร้านผมเหรอ ตะกี้เขามีส skill พลังงานระดับเทพนำขยะออกขยะไหนขยะหลังร้านนะนะ ต้องไปทิ้งอยู่ไหนถังขยะอยู่ไหน ผมไม่รู้ว่านี่ผมพูดจริง เข้าเกมรู้รู้แค่ว่าเห็นว่ามันน่าเล่นก็เลยเข้ามาเล่นเฉยๆนำขยะไปทิ้ง เราไปขโมย เราไปขโมยกันถังขยะอยู่ไหน เฮ้ยโบถังขยะอยู่ไหนครับ อันนี้พูดจริงนี่คือไม่ได้เห็นอะไรเลยคือไม่ได้เห็นถังขยะเฉยๆกำลังหาว่าถังขยะอยู่ไหนเฮ้ยไหนไงถังขยะ รอดูนะมันจะมีรถขับมาตามผมว่าแบบ เออวิ่งกลับไปเอ้าเอ้าผมตายเอ้าผมตายเฮ้ยผมตายเราหยิบขยะไปทิ้งสไตล์เลยครับพี่น้องเมื่อกี้เราได้รับบทเรียนปุ๊บเราทิ้งปุ๊บเราวิ่งรีบวิ่งเข้ามานะโอเคนะมีคนยืนอยู่ข้างหน้าด้วย นำถังขยะกลับไป ทิ้งที่ถัง โอเคเรา กลับไปทิ้งที่ถังนี้เหรอไม่ใช่ถังนี้ ถังไหนอ่ะ เดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดแสงแป๊บหนึ่ง โอเคไม่ใช่ถังนี้ถังหน้าด้านหน้าเราเหรอ อ๋อเนี่ยเนี่ย จะมีอีเวนต์ให้เรากลับไปไหม ระวังด้วยกันด้วยนะครับทุกคน รีบูตเครื่องไฟฟ้าเหรอ รีบูตเครื่องคือยังไงครับ คือให้เราไปทางไหนเหรอหลังร้านปะ รีบูตเครื่องอันนี้เหรอ โอเคหลังจากที่เรารีบูตมันจะมีตัวอะไรมาครับทุกคนเชื่อผมไหม ถ้าถ้าเชื่อก็กดก็กดก็กดติดตามผมด้วย ก็ขอคุยเรื่องช่องหน่อยครับผมเป็น คลิปแรกของช่องผมเลยอันนี้คลิปแรกของช่องผมแบบขอให้ทุกคนดูกันเยอะแชร์ให้ทุกคนมาดูกันหน่อย กดกดไลค์ก็ได้กดติดตามก็ตามใจเลยครับ ถ้ากดติดตามให้จะดีใจมากจะแบบเลิฟๆเรามาเข้าครอบครัว NC TOday กันครับ พลังงานน้ำมันของลูกค้าเติมน้ำมัน หยิบขวด จากเคาน์เตอร์ คือขวดน้ำไหนครับ นี่เหรออ๋อฮอทดอกนี่เอง ทำไมกันเหรอ เช็ดหน้าต่างทุกบาน ข้างนอก คือให้เช็ดจากข้างนอกเหรอครับ บานที่หนึ่งอ๋อมีสามบานข้างนอกชิวๆครับ แล้วผมจะหันกลับไปเช็ดบานนะเพราะบานนั้นใกล้ประตูที่ผมคิดล่วงหน้าไปแล้ว อุ้ยอุ้ย ไม่ไม่แต่เสียงจะมาก่อนแล้วค่อยเห็นตัวแล้วรู้สึกว่าเสียงมันตกใจกว่าไม่ใช่อะไรหรอกครับ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยคิดว่าแบบ เห็นปุ๊บแล้วก็เข้าเลยไงเออ ก็มุมเดิมมุมเดิมครับมุมเดิม ตอนแรกคิดว่าเขาให้เก็บฮอทดอกกันนี่ แต่ไม่ใช่ฮอทดอก ตอนแรกก็งงว่าเขาเอาฮอทดอกมาแบบเราเราอาจจะหิวแล้วเราเอาฮอทดอกมากินก็ได้ อันนี้คุณผู้หญิงนะครับ เออเรารอเขาซื้อของกันก่อนนะ
Hmm.
สวัสดีครับคุณเป็นยังไงบ้าง เออ ขอแค่โซดา หนึ่งแก้ว
Hmm.
โอเคนั่นคือ สามจุดห้าหก ดอลลาร์ เอาล่ะนะ โทรหาลูกค้าได้อุ้ย โอ้เอาลูกค้าหายอีกแล้ว ไม่ทำเป็นเองไม่แบบขอแบบรีบๆจบหน่อยนะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะนาน แต่รู้สึกว่า ทำไมเซเว่นนี้ค่อนข้างแปลกๆวะ แล้วแบบอืมรู้สึกว่า ค่าจ้างน่าจะให้แบบเหมือนเกม Final Fantasy อะให้แบบ ผ่านผ่านเรื่องเฉียดตายแต่ให้นิดเดียว ลูกค้าปืน โอ้บางจังวะ ต้องกลับบ้านไม่ใช่กูจะกลับบ้านเรารถโดยสารกูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เรารถโดยสารครับ ผมเตรียมปืนรอไว้เลย ออกมาแล้วโอ้รถโดยสารมันน่าขึ้นไหมเนี่ย อันนี้อันนี้คือรถโดยสารเราที่เราต้องขึ้น เออมันมันมันกับขามาอยู่เนาะ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามช่อง ซี เอ็น คุง Family บาย ขอให้คุณ ขอให้ฝันนี้เป็นฝันที่ดีครับ